โดนแดดได้ไม่กลัวดำ ด้วยนวัตกรรมการกันแดดแบบครบสูตร ปกป้องผิวได้ถึงขีดสุด ด้วยค่า SPF 50+ PA 4+ ปกป้องผิวได้ถึง 4 ชั้น ชั้นที่ 1 ปกป้องผิวจากรังสี UVA และ UVB ชั้นที่ 2 สะท้อนรังสี UV ออกจากผิว ชั้นที่ 3 ปกป้องผิวจากฝุ่นละอองมลภาวะ ชั้นที่ 4 กันเหงื่อกันน้ำต่อเนื่องยาวนาน ปกป้องผิวได้ทุกวันด้วยกิฟฟารีน Multi Protective Sunscreen SPF 50+ PA 4+ นะคะ